รายงานการดำเนินการและผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ตามเกณฑ์ ตัวชี้วัดการประเมินผลงานของนายณรงค์สารเร็ว เพื่อรับการประเมินเพื่อเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ผลการปฏิบัติงานด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนการสอน หนึ่งจุดหนึ่ง การสร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้าได้นำหลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนบ้านห้วยไคร้และหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ มาดำเนินการประชุมวางแผนร่วมกับครูฝ่ายวิชาการดังนี้ วิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดหรือผลการเรียนรู้ นำไปจัดทำรายวิชาและหน่วยการเรียนรู้ ปรับประยุกต์หลักสูตรรายวิชาและหน่วยการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียน ท้องถิ่น และสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง ประเมินผลการใช้หลักสูตรอย่างเป็นระบบ และนำผลการประเมินการใช้หลักสูตรมาพัฒนาให้มีคุณภาพสูงขึ้น ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านหลักสูตรโรงเรียนบ้านห้วยไคร้ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานกับคณะครูในโรงเรียน หนึ่งจุดสองจุดหนึ่ง การออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ดำเนินการในการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรโรงเรียนบ้านห้วยไคร้ดังต่อไปนี้ ออกแบบหน่วยการเรียนรู้โดยปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ท้องถิ่น และเหมาะสมกับผู้เรียน โดยมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยวิธีการปฏิบัติที่สอดคล้องกับธรรมชาติของสาระการเรียนรู้การงานอาชีพอย่างหลากหลาย ซึ่งนักเรียนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน และสามารถถ่ายทอดประสบการณ์ความรู้แก่ผู้อื่นได้ มีการประเมินผลการใช้หลักสูตรการเรียนรู้ และนำผลมาปรับปรุงพัฒนาให้มีคุณภาพสูงขึ้น ร่วมปรึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านการออกแบบหน่วยการเรียนรู้กับคณะครูฝ่ายวิชาการและครูในโรงเรียน หนึ่งจุดสองจุดสอง จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ดำเนินการในการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรโรงเรียนบ้านห้วยไคร้ดังต่อไปนี้ วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ สอดคล้องกับการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ธรรมชาติผู้เรียน บริบทของสถานศึกษาและท้องถิ่น มีการจัดการเรียนรู้ด้วยวิธีการปฏิบัติที่สร้างสรรค์ สอดคล้องกับธรรมชาติของสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ มีบันทึกการสอนที่สอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ และนำผลมาพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้ให้มีคุณภาพสูงขึ้น เป็นแบบอย่างที่ดีและให้คำแนะนำด้านการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้แก่คณะครู หนึ่ หนึ่งจุดสองจุดสาม กลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ดำเนินการในการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรโรงเรียนบ้านห้วยไคร้ ดังต่อไปนี้ จัดการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบ เทคนิคและวิธีการที่เน้นการปฏิบัติมีความหลากหลาย ใช้สื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีการจัดการเรียนรู้ การวัดและประเมินผลตามแผนการจัดการเรียนรู้ สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัดหรือผลการเรียนรู้ จุดประสงค์การเรียนรู้ และสอดคล้องกับธรรมชาติของผู้เรียน โดยเน้นการเรียนรู้ที่ผ่านกระบวนการคิด การปฏิบัติ เพื่อสร้างความรู้ด้วยตนเอง สามารถนำความรู้ไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยข้าพเจ้าได้ปรับบทบาทจากผู้สอนเป็นผู้แนะนำ และอำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ ใช้กระบวนการสืบเสาะหาความรู้ ซึ่งเป็นกระบวนการที่ช่วยให้ผู้เรียนค้นพบความรู้ใหม่ได้ด้วยตนเอง โดยใช้กระบวนการคิด และได้จัดกิจกรรมการสอนเพื่อสร้างความสนใจ กระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดความอยากรู้อยากเห็น มีการประเมินผลการใช้กลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้ และนำผลการประเมินมาปรับปรุงให้มีคุณภาพที่สูงขึ้น ได้รับการนิเทศการจัดการเรียนรู้โดยกลุ่มงานวิชาการ หนึ่งจุดสองจุดสี่ คุณภาพผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ดำเนินการในการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรโรงเรียนบ้านห้วยไคร้ โดยจำนวนผู้เรียนไม่น้อยกว่าร้อยละเก้าสิบห้า มีผลการพัฒนาเป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด โดยผู้เรียนมีคุณภาพทางการเรียนรู้อยู่ในระดับ สาม ขึ้นไป หนึ่งจุดสาม การสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษาและแหล่งเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้จัดสร้างสื่อนวัตกรรมการเรียนการสอนที่มีรูปแบบ เทคนิค และวิธีการที่เน้นวิธีปฏิบัติ มีความหลากหลายใช้สื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีการจัดการเรียนรู้ การวัดผลประเมินผลตามแผนการจัดการเรียนรู้ ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัดหรือผลการเรียนรู้ จุดประสงค์การเรียนรู้และสอดคล้องกับธรรมชาติของผู้เรียน มีการประเมินผลการใช้กลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้ และนำผลการประเมินมาปรับปรุงพัฒนาให้มีคุณภาพสูงขึ้น เข้าอบรมการผลิตสื่อสิ่งพิมพ์ประเภทเอกสารประกอบการเรียน การทำเอกสารแบบฝึกทักษะ รวมทั้งได้สร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษาและแหล่งเรียนรู้ นำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับผู้เรียน สอดคล้องกับเนื้อหาสาระ มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้และจุดประสงค์การเรียนรู้ ประเมินผลการใช้สื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษาและแหล่งเรียนรู้ โดยนำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนาให้มีคุณภาพสูงขึ้น นำสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษาและแหล่งเรียนรู้ไปปรับประยุกต์ใช้ในสถานศึกษาที่มีบริบทใกล้เคียงกัน หนึ่งจุดสี่ การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ดำเนินการการพัฒนาการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนดังนี้ สร้างและพัฒนาเครื่องมือวัดและประเมินผลการเรียนรู้ที่หลากหลาย เหมาะสมและสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้และจุดประสงค์การเรียนรู้ มีการประเมินตามสภาพจริง นำผลการประเมินคุณภาพของเครื่องมือไปปรับปรุงให้มีคุณภาพที่สูงขึ้น มีการแลกเปลี่ยนและให้คำแนะนำด้านการวัดและประเมินผลระหว่างครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้ ตลอดจนได้วางแผนการวัดและประเมินผลร่วมกับครูผู้สอนในรายวิชาเดียวกัน หนึ่งจุดห้า การวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ดำเนินการในการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ได้นำกระบวนการวิจัยมาดำเนินการวิจัยเพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน และนำผลการแก้ปัญหาหรือการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนไปใช้ อีกทั้งมีการขยายผลต่อไปยังครูผู้สอน ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในระดับช่วงชั้นอย่างสม่ำเสมอ ดังนี้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล การใช้กระบวนการวิจัยเพื่อแก้ปัญหา หรือพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนด้วยวิธีการที่ถูกต้องและเหมาะสมกับสภาพปัญหาและความต้องการจำเป็น นำผลการแก้ปัญหาหรือการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนไปใช้ในการพัฒนาการเรียนการสอนให้ดีขึ้น ผลการปฏิบัติงานด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้แก่นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สามทับสอง โดยได้ดำเนินการบริหารจัดการชั้นเรียนตามแนวทางระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนบ้านห้วยไคร้ดังนี้ ให้นักเรียนมีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์ในการจัดสภาพแวดล้อม บรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีความปลอดภัยและมีความสุข โดยแบ่งให้นักเรียนร่วมกันรักษาความสะอาดห้องเรียน และช่วยกันตกแต่งห้องเรียนอย่างสม่ำเสมอ ส่งเสริมความรับผิดชอบและความสามัคคีในห้องเรียน ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิด มีทักษะชีวิตและทักษะการทำงาน ทำให้ผู้เรียนอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ในสังคมอย่างมีความสุข และประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิต ในชั่วโมงกิจกรรมการสอนและชั่วโมงอบรมคุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าจะอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ค่านิยมที่ดีงาม ปลูกฝังความเป็นประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอยู่สม่ำเสมอ เสริมแรงให้ผู้เรียนมีความมั่นใจในการพัฒนาตนเองเต็มตามศักยภาพ ทำให้ผู้เรียนเข้าร่วมแข่งขันทักษะในระดับต่างๆได้ สองจุดสอง การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ส่งเสริมสนับสนุนการจัดระบบการดูแลช่วยเหลือผู้เรียนดังนี้ รวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ สังเคราะห์ จัดทำและให้สารสนเทศ ด้านที่สาม ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ สามจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าจัดทำแผนพัฒนาตนเองที่สอดคล้องกับสภาพการปฏิบัติงาน ความต้องการจำเป็น หรือแผนกลยุทธ์ของหน่วยงานการศึกษา หรือส่วนราชการต้นสังกัด ดำเนินการพัฒนาตนเองตามแผนพัฒนาตนเอง ตามแนวทางของหน่วยงานต้นสังกัด นำความรู้ ความสามารถ และทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง มาพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน สามจุดสอง การพัฒนาวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีการดำเนินการพัฒนาวิชาชีพตนเอง โดยการดำเนินการดังนี้ เข้าร่วมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ Professional Learning Community หรือ พี แอล ซี นำองค์ความรู้ที่ได้จากการเข้าร่วมกลุ่มชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ไปใช้พัฒนาการจัดการเรียนการสอน สร้างนวัตกรรมที่ได้จากการเข้าร่วมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ นำนวัตกรรมจากการเข้าร่วมในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ มาจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นไปอย่างต่อเนื่อง ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการการตรวจสอบและประเมินผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ ครูณรงค์ สารเร็ว เพื่อรับการประเมินเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านห้วยไคร้ มาณโอกาสนี้